หยก เธอมีคนที่ชอบแล้วหรือยัง
อืม แต่เป็นความลับนะ
เออ แล้วเจ้าบ่าวล่ะ
เอ๊ะ นี่ ไปซ่อนตัวอยู่ไหนนะ
ฮะ
รีบขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณยินดีจะรับหยกเป็นภรรยาของคุณไหม เออ ไม่อึกมหมายถึงครับ แล้วคุณ
รับแน่นอนค่ะ
<coughs> งั้นพ่อขอประกาศให้ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน เออ มันก็นานมากแล้วนะ ฉันคิดถึงเธอมากเลย หนึ่งร้อยห้าปี
คิดถึงฉันทำไม ฉันยังไม่ตายและยังแข็งแรงดีอยู่เนี่ย นายไม่มีสิทธิ์ตายก่อนหรือหลังฉันนะ